สวัสดีค่ะนักเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่วิทยาการคำนวณกับครูมนค่ะ
หนูทำการบ้านไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูมนจะอธิบายให้ฟังเองค่ะ
เย้ คุณครูใจดีที่สุดเลย
ไหนลองบอกคุณครูสิคะ ว่าหนูไม่เข้าใจการบ้านเรื่องอะไรคะ
เรื่องผังงานค่ะคุณครู หนูไม่รู้ว่าผังงานคืออะไร
อ๋อ เรื่องผังงานนี่เอง ง่ายนิดเดียวค่ะ เราไปดูกันเลย ผังงานหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า flowchart ก็คือรูปภาพหรือสัญลักษณ์ ที่ใช้แทนคำอธิบายข้อความหรือว่าคำพูดนะคะ ใช้แสดงลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงาน เพราะว่าการนำเสนอขั้นตอนการปฏิบัติงานด้วยรูปภาพหรือว่าสัญลักษณ์นั้นนะคะ สามารถสื่อสารได้ง่ายกว่าคำพูดหรือข้อความค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเขียนผังงานสามารถออกแบบได้ง่าย ผู้อื่นสามารถเข้าใจผังงานของเราได้ง่าย เพราะว่าเป็นมาตรฐานสากลนั่นเองค่ะ และเมื่อนำผังงานไปเขียนโปรแกรมก็จะทำให้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง หนูเข้าใจแล้วค่ะ หนูไปทำการบ้านดีกว่า
ดีมากเลยจ้า ตั้งใจทำการบ้านด้วยนะ ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจอ่ะถามคุณครูได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะคุณครู
นักเรียนสามารถไปติดตามได้ในช่อง YouTube ของคุณครูนะคะ ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลย ฝากไปคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe ในช่องคุณครูให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ